สวัสดีทุกคนครับ และวันนี้อยู่กับโลกใต้ดินเหรอจำชื่อซีรีส์ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะเป็นซีรีส์ด้วยนะครับ แล้วนี่ผมไปครับ
ปีค่ะ
อืม ค่อนข้างเบียดเหมือนกันนะ
โอ้ยมันรกเนี่ยทำห้องมันให้มันได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันตามตลอดเวลาเลย้อะ
โอ ย มันจุกจิกจุกจิกจุกจิก
ทำไงอะ
เดี๋ยวต้องหาเชือกมามัดมันอ่ะ
มัดได้เหรอ
ใช่
จำได้มีเชือกอยู่นะ ลองสิ
เอาทิ้งไปแล้วโอ้ย
มันไม่ได้เธอ
อย่างน้อยก็ขยายบ้านหน่อยเถอะมันอึดอัด
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายก็ได้ขยายขยายขยาย
โอ้ย โอ้ยดูดิใช้กำลังวังชาไปทั้งเท่าไหร่เนี่ยในการขุดแร่แต่ละชิ้น
กำลังวังชาเลยเหรอ
อืม เดี๋ยวต้องย้ายกล่องด้วยนะเนี่ย
เพิ่มทอชแป๊บ มันมืดเหลือเกิน
นี่เร็ว มานี่ มานี่
เสียงแล้ววะ
ไม่รู้
<laughs> เหมือนเสียงคน มันนี่มันนี่
เห็ด เห็ด กินเห็ดก่อน หิว
เสียงวาเดนควีนปะ
เหรอวาเดนวาเดนพูดภาษามนุษย์ด้วยเหรอ
อืม อาจจะได้เป็นเจ้าหญิงอะ
เหรอ อ๋อโอเค
ก่อน มานี่ก่อน
ฮึ
ตรงนู้นมีประตู
อะไรนะมีปลาทู
มีปลาทูเออโลละเท่าไหร่ถามดิเผื่อซื้อไปทอดกินู
ตรงนู้นมีประต
ทำเมี่ยงไง
ประตู
น่ะมาขายปลาทูไปดิไปซื้อดิ มาขายปลาทู
จริงเหรอ
เออ
ปลาทูตัวหนึ่ง
อ้าว ไหนแม่ค้า
สงสัยไม่คุ้มไงซื้อตัวหนึ่ง
เหรอ
ปลาทูเข่งหนึ่ง
อุ๊ย
มายัง
มีใครไม่รู้หน้าบ้าน
โห สัญญาณไม่ดีแน่เลย บลูทูธ
มานี่เร็ว เราต้องไปขอกินเห็ด
เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย
ฟอร์ตี้โฟร์
โอ้ ไม่นะ ว่าแล้วบ้านใคร
ว่าแล้วบ้านใครบ้านใคร
บ้านใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านใคร
อ้าว แล้ว ไม่ใช่บ้านพี่เหรอ?
แล้วเมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ
เออ
คุยกับกะติ๊บ
ฟอร์ตี้โฟ
ไหน
ร์ มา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 ก่อนมาก่อนมามาเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
โอ๊ย
เฮ้ยเป็นไงมาไงเนี่ยฮะ
หิวมากเมื่อกี้ เป็นไงมาไง เดินมา
เอาหรอเมื่อกี้ยังทำ
เหนื่อยไหมอ่ะ
ใช่
คุกกี้อยู่เลยไม่ใช่หรอ
เหนื่อยมาก <sighs>
เหรอ เข้าบ้าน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 
เข้าบ้านเหรอ โอเคปิดประตูก่อน
เออมาเลยมาเลยอ่ะโฟร์มาอย่างนี้แรงงานครับช่วยกันเลยขุดขุดห้องเร็ว
อ้าว อ้าว
โอ้ยมีคนมาเพิ่มบ้านต้องใหญ่ขึ้นอีกเนี่ย
เออ ไปหาเห็ดกินกัน
บ้านต้องใหญ่ขึ้นเด้อ
นะ
เออเจอ monster ไม่ช่วยเด้อ
<chuckles> <chuckles> กลับมาก่อนแล้วกัน
ยังยังจำวิธีได้ไหมครับได้ไหมเนี่ย
วิธีเล่นเหรอ
อืม
ต่อบล็อก
ไม่ไม่อ่ะไอต่อบล็อกก็อย่าทำขอร้อง
<laughs> เดินเฉยๆแล้วหาอะไรกินก็พอ
เออ เอางี้ทำฟาร์มเป็นไหมทำฟาร์ม
ฟาร์มเหรอ
อ่าฟาร์มเป็นไหม
ฟาร์มอะไรอ่ะ
ปา
ฟาร์มพืชฟาร์มผักไงฟาร์มพืชผักสวนครัวไว้กินเนี่ยเงี้ยอะไรเงี้ยเป็นไหม
โอ้ย สบายสบาย
อันนี้อยู่นี่นี่รู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ว่าแต่ว่าเห็ดมันขึ้นราหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นสีเขียว
ไม่ปงไม่แปลกตาบ้างเลยเหรอว่าเรา
สีฟ้าฟ้า
มาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ใช่เมื่อกี้หลงมาเหมือนหลงเข้ามาอยู่ในมิติหนึ่งอ่ะแบบงงมากมีแต่สัตว์ประหลาดอ่ะ
เหรอ อ่า คือผมไม่ได้เล่นนาน
มันปล่อยพลังอ่ะ
อันนี้คือวาเดนมันเป็นโลกใหม่แต่เราเข้ามาอยู่ในโลกของวาเดนไง
แล้วเราจะมาอยู่ทำไมเล่า
ก็ต้องปราบ queen ไงเรามีภารกิจปราบ queen ของวาเดนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช่
ก็ไม่รู้อีกนะว่าจะมีใครอยู่ที่นี่อีกเปล่าเนี่ย เออ นี่บังเอิญนะเนี่ยมาเจอโฟสเนี่ยบังเอิญ
บังเอิญ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจเลยไม่ได้นัดด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกันแบบเหมือนหลงมาด้วยกันนะชื่อกระติ๊บ
กระติบ
ฮะ ลองดู guidebook ดูสิหน้าตาเหมือนตัวไหน
รอ เออมีหนังสือป่ะ
แต่ว่าเหมือนว่าอยู่ดีเขาขุดลงดินน่ะหนีไปอ่ะ
อืม
ระหว่างเราหาเห็ดอ่ะ
แปลกแปลก แปลกๆนะคนนี้
ไม่รู้ว่ากลัวเราหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ไม่มั้ง
ใช่ เราพร้อมหรือยังที่จะไปผจญภัย
พร้อมนะ พร้อมแหละ
พร้อมนะ
มีชุดหรือยังอ่ะจะพร้อมกับเขามีชุดหรือยัง
ไม่จำเป็นหรอก
<laughs>
ไอลงไอรอนเนี่ยเอาไปนี่
มันก็เป็นแค่ของนอกกายเท่านั้นล่ะ
หลบสิ กำลังขุดอยู่
หยิบสิไอรอนน่ะหยิบไป
หยิบไปสิ
เนี่ยเอาไปใส่นู่น
เอาเหรอ ขอบคุณค่ะใส่เลยนี่ใส่เป็นนะใส่เป็นนะเนี่ยเห็นนี้ใส่เป็นนะ
นี่ด้วย
ว่าแต่เสื้ออยู่ไหน
ทำไมใส่ขึ้นสูงอย่างนั้นน่ะ
ฮะชอบเอวสูงไง
อ๋อ
เทรนด์ใหม่
มันมันแบบ
พร้อมยังล่ะพร้อมยังล่ะ
มันเหมือนยังเอ้ยอะไร
เว้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ไหนคะ
ผมเปิด ผมเปิดตัวธรรมดาไม่ได้ ผมเปิดตัวตกใจ
รู้ไหมยืนรออยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เปิดประตูสักทีเนี่ย ยืนจนขาจะเดี้ยงอยู่แล้ว
ทำไมเรียกเรา
โอ้โห
แล้วมันไม่เรียกอ่ะเออ
โอ้มันเสียมารยาทไงก็เลยรอเจ้าของบ้านเปิด
เหรอ
อ๋อ
ใช่แล้วพอโฟ
แล้ว
อ๋อ
ร์เปิดมาก็แห่ใส่แล้วโฟร์ก็กรี๊ดแล้วเสียงก็หายไปเลย
โอ๊ย แล้วพอ อ้า อ้าตายได้ตายไปแล้วตกใจ
<laughs> วันนี้มีมังด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า
ไอสาระจริงๆเปิดไปจะเจอใครคนไหมนะ ไม่กล้าเปิดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มีนี่ฮาเลยนะ
ดีนะเมื่อกี้ไม่ฟันอ่ะเหมือนว่าเมื่อกี้ถือดาบไปด้วย โอเคไม่มีไม่มี
อ่ามามา ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพวกเราทั้งสี่คนจะช่วยกันท่องโลก Warden นะครับแล้วก็หาอุปกรณ์แล้วก็พยายามเอาชนะ Warden Queen ให้ได้นะฮะใน อี พี นี้หวังว่าจะเป็นไปได้ อุปกรณ์เดี๋ยวจะบอกก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่พวกมาใหม่ทั้งสองคนนะฟังนะกล่องซ้ายบนนี่อะไรบี
เออเป็นอุปกรณ์จิปาถะค่ะ
และอย่างซ้ายล่างอ่ะ
เออเป็นบล็อกค่ะ
และอย่างขวาบนน่ะ
อืม
เป็นแบล็คค่ะ
ไลท์ค่ะ
อื
<laughs> อะไรนะ
ม
ไลท์ค่ะ
และอย่างขวาล่างอ่ะ
ไลท์ล่างค่ะ
อะไรอ่ะเธอเฮ้ยเธอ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 อะไรอ่ะ
อืม
อะไรคือไลท์อ่ะ
อันขวา ไลท์คือขวาไง
ไม่มันก็สมุด enchant ไม่ใช่หรอ
สมุดเอนชานค่ะ
เออ โอ้เล่นมุกอะไรอ่ะ
เออมันแห้งๆเนาะช่วงนี้มันแห้งๆเนาะ
เออ
นั่นน่ะสิ
เออ
เออผมผมได้ยินคำว่า
เออ
Queen Queen ตรงหน้าประตูน่ะมันคืออะไรผมยังไม่เห็นเลย
ไอติม
Warden Queen อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่เปิดมาดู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 นี่ Warden Queen เห็นปะ
อ๋อหัวหยองๆอะนะ
อ่าหัวหยองๆเส้นๆอ่ะเราต้องเราต้องเอาชนะมันให้ได้นะ
อืม ขอขนมปังพริกเผาหน่อย
ขนมปังพริกเผาเอาไปทำอะไรกินกับหมูหยองเหรอ
โอ้ผมว่าไม่ยากผมว่าไม่ยาก
กินหมูหยอง
ไม่แน่นะมันมีคริสตัลด้วยนะคริสตัลอันนี้มันจะเพิ่มเลือดให้มันด้วยนะเราต้องตีมันทิ้งก่อนนะเนี่ยไอ้คริสตัลก้อนเนี้ยไม่พอใช่ไหมมันก็จะมีของด้วยนะพวกของพวกนี้เราก็เอามาทำทำดาบทำอาวุธได้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเอามาทำดาบทำอาวุธได้หมดเลย โอเคเตรียมชุดมาเอาของในกล่องในกล่องใช้หมดเลยได้เดินทาง
เฮ้ยทำไมได้ชุดเพชรทั้งตัวเลยอ่ะ
อุ้ย โอ
เฮ้ย้
เออ
ไม่ไหวเลยขโมยเพชรไปเหรอโอ้
เออ
มาจากไหนอ่ะ
ไม่นะ
ขโมยมาจากกล่องด้านหน้าตรงวาร์ปอะ
โฟสยังไม่มีเลย
โฟร์โฟร์
เออเออ
อ่ะอันนี้ชุดเพชรอ่ะ
อุ้ยขอบคุณนะชุดม้าหรือเปล่า
แล้ว <laughs>
ชุดเป็นม้าเหรอ
เอ้ย
เรา
นี่
ตั้งชื่อให้น้อง
เราก็ทำตัวเป็นม้าสิเราจะได้ใส่ชุดนั้นได้ นะ
อุ้ย
ไม่ยากเลย
นี่เดี๋ยวนะตอนนี้ทุกคนยังไม่มีน้องประจำตัวเว้ยเดี๋ยวพี่จะให้ไปอันนี้ไปคนละหนึ่งชิ้นอ่ะมังเก็บไว้หนึ่งตัวหนึ่งอันโฟร์หนึ่งอัน
โอเค
บีหนึ่งอันเธอนั่น
กินได้ไหมเนี่ย
โอ้
มันของเขาเธอต้องไปเทมเอง
จะเข้าเตาเผาจะเข้าเตาเผาน้องก็มาขวาง
โอเคโอเค โอเคโอเค เธอไปยังพร้อมยัง
ป่ะ
มันแต่งได้ไหมแต่งให้มันแรงขึ้นอ่ะ
ไม่ได้ มัน <laughs> ไม่ใช่รถ
เอาไม่ได้เหรอ
จูนได้อยู่
โอ้ จุดเลยเรา
อุ้ยแต่ดีนะแบบเวลาหิวก็จะได้มีกินด้วยอ่ะ
ตลกมันไม่ใช่
เอ้ย
ฮะ
มันมี
ของกินอันนี้นี่นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนนะนี่ฉันนะกับเบียร์อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วก็จะสอนให้
มันเป็นลาต่างหาก
อ่า
วันเนี้ยมันคือผลไม้โอเคไหมมันคือผลไม้มันเอาไว้กินได้โอ๊ยตีตีผลไม้สิ
ทำไมทำไมตีไม่ได้อ่ะ อ๋อ
นี่ไง
อ่าตีให้โดน อ่ามันเก็บกิน
อุ้ย
อ่า
ได้เวลาหิวโอเคไหม
โอ
มันเป็นเจลล้ี่
อ่าตามมาตามมาเดี๋ยวเราจะพาไปจับน้องซอมเปอร์กัน
อุ้ยกล่อง
นี่ทุกคน
หึ
ฟังนะอยู่ไหนเนี่ยอ้าวไปไหนหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล
เก็บโดของอยู่
โดของอยู่ใช่
เฮ้ย
โอ้โหมานี่
ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
ไหน
ไม่รู้ตัวดำๆเหมือนกันเมื่อ
เฮ้ย
ยาเฮ้ยไอ้นี่เดี๋ยวเปิดเผยแป๊บไอ้นี่มันคือ
กี้ เมื่อกี้
tentacle มันเป็นเหมือนเถาวัลย์ที่อยู่ใต้พื้นมันเป็นกับดักถ้าเราไปใกล้หรือเหยียบมันเนี่ยมันจะตวัดใส่ทันทีเลยห้ามไปโดน
เทนทาโค
ใช่
มัน
ไหนอะ
ก็เมื่อกี้ไปเก็บผลไม้ไง
ไหนอะ
ไปใกล้ๆดิไปใกล้ๆดิ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
โอ้ย
นี่ไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเธอนั่นตัวอะไร
เฮ้ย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 
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะ
เธอเราเห็นแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
ตัวอะไรอ่ะ อะไร
มาจับ
พี่
Stomper ก่อนไหมจะได้ Stomper ไหมเนี่ยวันเนี้ย นี่ฟังนะ ตรงเนี้ยเป็นถิ่นของ Stomper
อ่า
อืม
เวลาจะจับมันน่ะเราต้องย่องแบบนี้ต้องย่องเขาไว้ห้าม
โอเค เดี๋ยวต้องย่อง
ห้ามเดินในคาเลยนะย่องเข้าไปใกล้
ห้ามส่งเสียงด้วย
ย่องเข้าไป
โอเค
นะ
ใกล้ถืออันนี้ไว้เถาวัลย์เถาวัลย์ของชัก
โอเคย่องย่อง
พอไปถึงมันแล้ว
ห้ามหายใจด้วยนะ
พอไปถึงมันแล้วก็ยืนตัวตรงๆแล้วให้อาหารมันเลย
โอเค อุ้ย
โอ้ย
ไปไปไปเข้าไปเข้าไปไป
ยืนตัวตรงๆ
คนละตัวนะคนละตัวนะ เฮ้ยจะไปกินเองดิ คนละตัวคนละตัว
วุ่นวายเวอร์
มามาคนละตัวคนละตัวอย่าอย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียง
คนละตัวใช่ไหม โอเคโอเค โอเค
คนละตัวคนละตัว
ติดอ่ะ
โฟร์ต้องปล่อยแล้วย่อปล่อยโฟร์ให้เลยให้เลยให้เลย เออเรียบร้อยโฟร์ได้แล้วมัง
เออ
ว้าว
เอ
เออแล้วเธอ
ว้า
เอ
อ
วว้
เหลือเธอเหลือเธอ
องั้นงั้นงั้นงั้
าว
เหลือเธอเหลือเธอ
น มีแล้วจะเอามาอีกเยอะแยะ
อันนี้ของเขาหมดเลยเขาจับมามันจะได้ตามเธอได้ไง
โอ้โห
โอ้โหไม่คิดจะเอาของตัวเองเลย
โอ้โห
ถ้าเธอไม่ฆ่าฆ่าแล้วมันเต็มบ้านหมดแน่เลย
ว้า ว
ไปไปหามาหามา
ไหน
ระวังนะถ้าไม่ระวังแล้วไปเดินมันได้ยินเสียงมันเล่นงานนะเว้ย หาสิ หมดแล้วเหรอ
อยู่ไหนอะ
อ้าวนี่เธอก็อดอะดิหมดแล้วอ้าว
อ่าไม่มี
ว
อ้าว
ไว้
อ้าว
าย
อ่า
วาย
ไว
หมดเล้ยอ่ะ
<laughs> คือคือที่ให้จับเองเพราะว่าเวลาเธอเดินอ่ะมันจะวาร์ปตามเธอไงเข้าใจป่ะเธอจะได้มีมันอยู่ข้างกายตลอดไง
อืม อืม
อืม
โอเคไป
เราจะรู้ได้ไงว่าของเราตัวไหนไม่เห็นมาเลย
ก็มันจะเดินตามอ่ะ ไปสำรวจโลกกันดีกว่าครับตั้งแต่มาก็มาได้วันหนึ่งนะเพิ่งจะได้มาอยู่ตรงนี้แหละยังไม่เจออะไรเหมือนกัน
นั่นไงอีกตัว
มีกล่องมีกล่อง
ว้าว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 
โอ๊ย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 อะไรอะไรอะไร
ว้าว
โอ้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 
ว้าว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 
เจ็บเจ็บ โอ้เกือบตุย
โอเคนี่แหละ
ว้าย
ถ้าเราไม่ย่องหามันอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นี่แหละ
เออเจ็บเออ
เดี๋ยวขอไปเอากล่องมันนึงนะโอ๊ย โอ๊ยโดนอะไรอ่ะโอ๊ย ไปจับมาให้ได้
โอ้ย ผลไม้นี่หิวเร็วมากเลยอะ
จับได้แล้ว
โอเค
จับทุกตัวเลยดีไหม
ตัวเดียวพอแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
พี่ทำสวนสัตว์เหรอ
มีพระอาทิตย์ด้วยเหรอ เฮ้ยมีกล่องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 จะตาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
จะตายหนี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 เออ
โอ้ยหนีไม่ได้
หนีไปหนีไป
เออ
เออ
หนีไม่ได้
หนี
มา
ตาย
ใช่เหรอ
เออ มันตัวมันเหมือนตันเรื่อยๆเลย โอ๊ยภาพเบลอโอ๊ยโอ๊ยเอือเอือเอือ
เมื่อกี้ใครเดินอ่ะ
<gasps> เฮ้ย
อ้าว
โดนอะไรไม่รู้ผลักลงมาข้างล่างอ่ะดีไม่ตาย
ทำไมเราไม่วาร์ป
ตรงนี้มันน่ากลัว
เฮ้ย ไอ้นี่
อะไร
ไอ้นี่เอ่อมันคือ
หนอน
เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดสูตรแป๊บนึงเปิดโพยเปิดโพยมันคือ critter มันจะอยู่ในเอ่อทะเลทราย ถ้าเข้าไปใกล้มันจะออกมา
แต่ว่าทุบรังไปแล้วก็ไม่ออกมา
ถูกไปแล้ว
อ้าว โหดร้ายมากคิดสภาพสิเหมือนเราโดนโดนพังบ้านอะอารมณ์เดียวกันเลย โอ้ นี่คือบ่อน้ำเหรอ
เฮ้ยลงเล่นน้ำได้ไหมอะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ลองลงดิ
ลงได้
มีมีตัวอะไรปะ
มีระวังนะ
เหมือนจะมีปลาด้วยนะ
น้
มีเมืองบาดาลด้วย
มีมังกรดานด้วย
ใช่หรอ
โอ้ my god
มืดมากเลยอ่ะ ดำว่าดำน้ำยังไงเนี่ยเออ
เฮ้ย ทำไมมันมีสิ่งก่อสร้างตรงนั้นด้วยวะน่ะ ดูสิ
อุ้ย
ำโอ้
ตรงนี้ก็เป็นภูเขาแบบ แปลกๆไม่ ไม่ ไม่มีอะไรมันเป็นรังเหรอรังของบอสเหรอ เฮ้ยมันเป็นสะพานต่อไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเอาแล้วจุย มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่
อุ้ย
ไม่เข้าใจ
เข้าใจเลยสักครั้ง อืมยังไม่เห็นปราสาทเลยนะเห็นแต่ทางขึ้นน่ะ
นั่นน่ะ
อาจจะเป็นที่อยู่ของคิงควีนก็ได้
เออว่ะ แล้วทำไมทางมันขาดอ่ะมันไม่มีทางไปเหรอ
โหเราต้องต่อเองปะเนี่ย
มีทางไปไหม
ไม่มีเลย
ถ้าไม่งั้นไปทางนี้ดิทางนี้มีทางขึ้นอยู่เนี่ย เนี่ยเราก็ขุดตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวพี่ขุดให้
เลยพี่กุลเลยผมไม่มี pickaxe
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ เรามีกรรมกรแล้ว
โอ้โห โอเค
ขุดไปขุดไป
ขุดเร็วๆหน่อย
นี่ขุดขุดไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวขุดได้เดี๋ยวขุดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวขุดให้มามาเดี๋ยวขุดให้มา
เออขุดให้หน่อยสิ
เฮ้ย เออพี่ลูกลูกพี่
หยิบแล้ว
เออ
จะตายเรียบร้อย
บัก
อ้าว
ลูกใครอ่ะ
ไม่รู้ลูกใคร
ไม่รู้ ลูกใครสักคน
<laughs>
ในขณะที่ทุกคนกำลังออกแอกออกแอกกัน
อืม
เราไม่ได้เชื่ออะไรเลย
อืม
อุ้ย ไอ้นี่เกิดอ่ะไอ้ตัวขาวอ่ะ
อุ้ย Enderman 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 ใคร
ตีมัน ตก เอเดอร์แมน
ใครใครมองพี่บีมองมัน
เอเดอร์แมนเออ
เธอมองหน้ามันเหรอ
ไม่รู้เห็นมันรอดี
โอ้โหแล้วดูทางกลับเราดิ
เอาล่ะ
มีแต่ตัวขาวเต็มไปหมดเลย
โอ้โหสูงมาก
โอ้ my god
แย่แล้ว อ่า Stomper อยู่ครบไหมหายไปตัวหนึ่งสงสัยจะเป็นของฉันแล้วล่ะ
เอ่อตัวขาวด้านหน้าเราเราจะทำยังไง
วิ่งทะลุไปได้ไหมล่อหนึ่งคน เดี๋ยวล่อให้พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
วิ่งตามมาเร็วนะ
พี่ ตัวขาวตัวขาว โอ้ยล่วง
เฮ้ย
เจ้า พี่ผมตก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย น้องใช้พลังได้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ
อะไรอะ
คลิกไปข้างหน้า
สวยละลูกโฟตายเลย <chuckles> อะไรอะ
ขอโทษ ขอโทษ
ตอนนี้ทุกคนนิ่งหมดเลยอ่ะที่โฟเห็นอ่ะ แล้วลูกโฟก็ไม่ยอมวิ่งออกมาขนาดเราวิ่งออกมาไกลแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้
ลูกฉันก็ตาย
โอ้ลูกพี่ยิงเหรอ <chuckles> ลูกพี่ยิงปืนเหรอ <chuckles>
เฮ้ย น้องโหดมาก เฮ้ย
ยิงปืนสนั่นเวอร์
เคลียร์ให้เคลียร์ให้ แต่มันก็แหลกๆเนาะ
อยากจะทำบ้างนะแต่ว่าเมื่อกี้ตายต่อหน้าเลยอะ <chuckles>
ว่าแต่มังจะมาได้ไหมอ่ะ
เออผมกำลังปีนขึ้นไปเมื่อกี้ผม
ไม่รู้
โอ้ย
โดนใครตีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทุกคนฟังก่อนเมื่อกี้มันอยู่ในช่วงฉุกละหุกมากๆคืออย่างนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคือย้อนภาพไปใช่ไหมตอนที่พี่กำลังจะขี่น้องแล้วเพื่อจะวิ่งทะลุไปอ่ะพี่เผลอไปตีมอนแล้วปรากฏว่าเหมือนไปเปิดพลังให้กับน้องซอมเปอร์อ่ะมันก็เลยกระจายค้ลื่นความถี่โดนทุกคนที่อยู่รอบๆ
โอ โอ้โหผมก็ว่าอยู่ผมร่วงได้ยังไง
แล้วมังรอดไหม
โอ้
แล้วสตอมเปอร์ตายหมดเลย
รอดผมตกน้ำพอดี โอ้โหพี่ฆ่าลูกผม
ตายหมดแก๊งเลยอ่ะพลังของน้องมันก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันทำร้ายคนอื่นรอบๆด้วยอ่ะ
แล้วน้องไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่
น้องตายไปพร้อมกับมันเลยเมื่อกี้
แต่ตอนเนี้
น้องบอก
โอ้โหพี่
ยมังมีสักน้องนึงมาช่วยไหม
ไม่มีอ่ะผมต้องวิ่งผ่าน
ถ้าไม่มีตอนเนี้ย <chuckles>
โอ้โห
แล้ว
เอ่อเพิ่มมาสองตัวเลยอ่ะ
แล้ว
ไม่เป็นไร
รอให้มันตกไหมอ่ะ
มันหลบมันหลบได้อยู่ไอตัวเนี้ยมันกระโดดหลบได้อยู่
แล้ว เฮ้ย
อุ้ย โอ้
เฮ
วัวเป็นคน
้ยโอ้โหโอ้โหพี่ผมผมต้องไปฝั่งไหนผมต้องไปฝั่งไหน
หลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ตรงมาเลยเออหลบซ้ายข้ามมาเออ
อุ้ยสุดยอดมากมัง
สวยสวยเออเกินไปโอ้ยเกินปุยมุ้ยอ่ะ
โอ้โห ย
โอ้โหด
โอ
โคตรตึงอ่ะสตีฟ
้ มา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 
โอ้โหพี่ตรงนั้นห้าตัวพี่ ตรงต้นไม้น่ะ
ฮะ
แล้วขากลับเราจะรอดไหมเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่แปลกๆเนาะเหมือนมันเพื่อขึ้นไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ
ใช่
จริง ควีนวาเดนหรือเปล่า
ใช่ไหมอาจจะเป็นที่ของ Queen Warden ก็ได้นะ
เราจะสู้ยังไงอ่ะเรามีของแค่เนี้ย
ก็อาจจะยังไม่สู้จะมาดูต้นทางก่อนแล้วก็ถอยไหม
จำนวน จำนวนเราเยอะอยู่แล้ว
จำนวนไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะชนะนะ
จำนวนเยอะแต่ของเราไม่เยอะเลยอ่ะ
สี่ต่อหนึ่ง
บล็อกทรายนี่เหมือนบล็อกดินเลย
หรอ
ใช่ ขุดไว้แล้วกัน
มันมีสะพานอีกอะ
หึมีอีกเหรอ
ตรงนั้นแหละที่เธอจะต่อไปอะ
โอเค
แต่ฉันจะขุดไอรอน อุ้ยเราถึงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะไม่น่าเชื่อ
ถึงแล้วจ้าระดับเราถึงอยู่แล้วจ้า
ถ้าถ้าไอ้มันจะมีตัวหนึ่งที่มันบินได้อะแต่มันตัวเล็กนิดเดียวเอง ถ้ามันโตแล้วสามารถแบกเราลอยฟ้าได้มันคงจะเจ๋งน่าดูเลยเนาะ
อือหือ
อุ้ย
แบกไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs>
สองตัวก็แบกไม่ขึ้นค่ะ
เฮ้ย อย่ามาบูลลี่เด้อ
เอ้าก็มันตัวเล็กอะจะพูดความจริง
อ่ะ จับพวกคุณไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวขุดให้ ขี้เกียจก็เงี้ยแหละ
ไม่จริงๆมันขุดไม่ได้เอาได้ละได้ละ
เดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวไม่ได้
โอ้ ไม่ไหวเลย
เออได้ละได้ละ มาตามมานะ เราจะลองขึ้นไปดูข้างบนว่ามันมีอะไรหุย
เราน่าสร้างบ้านอยู่ที่นี่
หุยไอตัวนี้ดีไอตัวนี้ดีถอยมากันหมวก
เฮ้ย
ตัว
ดียัง
เธอย่อง
อะไรตัวอะไร
ไงอะ
เธอย่องคือตัวเนี้ยถ้าเราได้หมวกที่มันใส่มามันจะทำให้เราไม่โดนการโจมตีจากตัวอื่นเลยตัวเนี้ย
อะไร โอ้
ลองไหมช่วยกันลุมไหมสี่คนเรา
เอาเลยเปิด
มา
เอาป่ะพร้อมกันนะเอานะล้อมรอบก่อนล้อมรอบก่อนสาม
เลยนะ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งไป
อย่าตีกันเองนะ
หนึ่ง ไป
อืมอืม
เออ
อืม
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เฮ้ยตาย
หุย
โอ
แล้ว
้
โอ
ได้ไหม
มันเป็นมันเป็นลูก
้
ได้ไหม
มันปะเนี่ย ไม่ได้
ใช่มันคือยังวอร์เดนไม่ได้มีตัวมีตัวมีตัว
ไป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 
นาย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 
มามามา
กระทืบเด็กกระทืบเด็ก
บอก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 มาเล
ใส่ใกล้ใส่ใกล้ใส่เลยใส่ใส่ใส่
ย ไปเลย
อืม
อืมอืม
ต่อไหม
ได้ไหม
เฮ้ยดอกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะดอกอะไรอ่ะ
ดอกหมวก
เฮ้ยดอก
โอ้
ดอกปะ
ไอพวกใจร้าย
เฮ้
เฮ้
ย
ย
เฮ้ยมีอีกตัวอะไรไม่รู้ลอยอยู่
น่ารักเชียว ฮะ
ไอ้โฟร์โฟร์ไอ้ตัวนี้ดีไอ้ตัวนี้นิสัยดีมันเป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆโฟร์สัตว์ตัวเล็กๆอืม
ไหน
เสียงอย่างแมนอะ
เออโฟร์เสียงแมนเลยอ่ะ
สัตว์ตัวเล็กๆเหรอ หรอว่า
ทุกคนใจเย็น
<laughs>
ใจเย็น
ไม่ยอมมา
ผูกมิตรไว้เพื่ออนาคตนี่ดูหมวกนี้ที่ใส่นี่เห็นไหม
น้องเป็นแมงกะพรุนเหรอ
มีเขาด้วยอ่ะ
เฮ้ย
คือถ้าใส่หมวกนี้เข้าไปเราจะไม่โดนโจมตีขอไปลอง test หน่อยว่าจริงไหมตามมา
อยากได้สักสี่อันได้ไหม
อ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวช่วยกันหาอันใหม่ เดี๋ยวลอง test ก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหนว่าไหนว่าไม่โดนไงไหนว่าไม่โดนไงโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย อะไร ไหนบอกไม่โจม
เดี๋ยวนะขออ่านสรรพคุณใหม่สิแปลกๆอ่านสรรพคุณแป๊บ
เฮ้ยใครเตี้ย
The Young Warden Helmet Allow you to turn silent around the young warden so they won't attack you anymore อ้าว โอ้ สวยจังอะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ไม่ได้ชมพวกแก ถ้าชมใต้น้ำสิมันสวยมากเลยดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนมีใครปลูกอะไรไว้ตรงนั้นปะฮะ
พี่
ฮะ
เขาบอกว่าสิ่งที่สวยงามมักจะมาพร้อมกับกับ
สาหร่าย
อ้าวการอะไรเสียงหายไปเลย
อุ๊ยเสียงอะไรอะ
กระโดดไปเลยสวยงามดี
ไม่ลองดูดิเออลองดูดิมันเหมือนมีคนปลูกอะไรไว้อ่ะ เนี่ย ฆ่าปลาทิ้งนะฆ่าปลาทิ้ง ปลามันน่ากลัวมาก อ๋อมันคือสาหร่ายเหรอ
อะไรอ่ะสาหร่าย
เอ๊ะ
สาหร่ายทะเล
ถ้าเราขับเรือขับไปเรื่อยๆอะ
ก็ได้นะ
โอ้โห
ว้า
โอ้ my god
ว
ลืมทางกลับบ้านแล้วเด้อ
อืม
กลับง่ายๆด้วยการตาย
เออ ไม่ไม่ใจเย็นไม่ได้ save เตียง กลับก่อนไหม
โอ้โห
กลับก่อน
โหใหญ่มาก
หูใหญ่เหรอ
ไม่
โอ้โห
อ่าทะเล
โอเค
ทะเลของวาเดนเนี่ย
มามาตามมาตามมาตามมา
กลับบ้านไม่ถูกเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ลืมจำพิกัด
เฮ้ย เฮ้ยขอลองหน่อยดิว่าจะโดนไหมใส่หมวกแล้วอะ
เสียเวลา เอาลองดิ
ได้ได้ได้ เราอยากเข้าไปใกล้
อ้าไหนว่าใส่หมวกแล้วจะช่วยไง ไปเถอะ
อ้าว
โดนดูดด้วย
กลับทางไหนอะ
มันมันมันคงบอกว่า
ชิบละ
นี่นี่นี่
เป็นวอร์เดนเทียม
ไม่ได้เถียง ไม่เห็นมีประโยชน์เลยหมวกวาร์เดนเนี่ย มีวิธี hardcore hardcore นะลงไวๆเอาไหม
เอา
แหวะ
ขี่น้องลงไปเหรอ
ไม่เนี่ยเรากระโดดลงไปในน้ำเห็นปะข้างล่างนี่คือน้ำนะ
ไป ไปดิ
หรือขี่น้องลงไปก็ได้นะ
ไป
เฮ้ยใครผลักอ่ะ
ไป
ไปลอง test ดูไง
ใครผลักอ่ะ
ลอง test ดูไงว่ามันว่ารอดหรือเปล่าเออ
ไอ้มัง
โอเค
โคตรเลย
จริงด้วยแต่ลูกใครตายไม่รู้นะ
<laughs>
<laughs>
น่ากลัวมาก
มาหนึ่งรอน้องก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เขาเขาไม่หักได้ยังไงเนี่ย
ใจเย็นโอ
รีบ้รีบ
ไม่เป็นไรไม่ได้กดดัน
แหม กินดูอร่อยเชียวนะข้าวหมดแล้วไม่มีข้าวกิน
อะไร ไม่เก็บเบอร์รี่มาละจ๊ะ
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลยต้นอยู่ไหน
นั่นเลยสิ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย โดน
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
ดูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
โอ้
วิ่ง โอ้ย
โอ้ โดนดูด
วิ่งแล้ววิ่งลงล่างลงที่เดิมก่อนลงที่เดิมก่อน <laughs> แล้ว โอ้
ไว้ไม่ได้ไปด้วยอะดิ
รอดแล้ว
เร็ว
รอดแล้วอดี
อืม
เออใช่ไหมจะพากลับบ้านตรงนี้ไม่ใช่บ้านต้องไปอีก
อ้าว
นี่
พี่มันใช่ฝั่งนี้จริงเหรอ
ใช่ตามมาดิ วิ่งนะต้องวิ่งนะโอเคไหม
โอเค
ไมโอ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เทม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 
เทมน้องเทมน้องมีมีสาหร่ายไหม
ไหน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 มี
มันยังไม่ทันวิ่งเลยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ย
ตาย
ล่วงไปแล้ว
ไม่ คนนำทางเราตายแล้วเราจะกลับยังไง
มัง มองมานี่มองมานี่
ไม่เห็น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 โอ้โหของเพียบเลย
ไม่เห็นอะไร <chuckles> ขึ้นทางไหนอะ
เดี๋ยวประเด็นคือเราจะกลับยังไงเราไม่รู้ทาง
มังล้อขวามาเลาะเลาะเลาะมาเรื่อยๆอ่ะ
มังเอาที่ขุดไหม
โอ๊ย
นี่มีมีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวนะอ๋อโดนดึงกลับมาบ้านเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอ เหลือจะเชื่อ
ตามมาตามมาตามมา
อ้า
เราต้องเป็นมนุษย์ถ้ำไปก่อน ขุดไป
โอ้ยโดนดึงลงมา
หุย
อือฮือ
อุ้ย
เก็บของก่อน
ปูเต
ไอรอนหมด
อยู่ไหนกัน
มาดิ
บ้านแล้ว
อ๋อมันอยู่ใกล้บ้านนิดเดียวเอง
มาเก็บของให้
นี่ไงทุก ทุกคนอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างพี่
อยู่ล่าง
โหยตัวขาว
โอเคแป๊บนึง
กำลังเก็บของอันอันนี้เราต้องทิ้งสักอย่างวามังเพราะว่าเราต้องเก็บ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ไว้ลงมาเอา
ทิ้งอะไรเดียว พี่ไว้ลงมาเอาหน่อย
โอ้โหลงดีๆไม่ได้
แล้วนี่สัตว์เลี้ยงใครเนี่ยอันไหนสัตว์เลี้ยงฉัน
นี่ข้างล่างนี่ไงโฟสมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันรอโฟสอยู่ข้างล่างเนี่ย ไป
อู้หูบ้านที่แสนสวย
เฮ้อ
บ้านแสนอบอุ่น
มามาทางนี้
เอาทางนู้นเหรอ
มองไปผิดทาง
เฮ้ย ทางนี้
อุ๊ยอุ๊ยโฟร์น่าจะไม่รอดแล้วดูทรงเอือเอือเอือ
<laughs> รอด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  ไปเข้าบ้าน
อยู่ในบ้านทันที
อ่ะ
อ้าว
โอ
เอ๊ะลูกใครตายไม่รู้หน้าบ้าน
้
อันนี้ของของของใครไม่รู้
เธอไปไหนอ่ะ
เจอเพชรอ่ะ
เหรอขุดดิ
ไม่มี
เฮ้ย
ของไว้ไหนอะ
ที่ขุดไอรอนอ่ะ
ของไว้ในกล่องนะ
มาได้กล่องเลยโหดร้ายและทารุณมากการเดินทางครั้งนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าฝากไลค์ subscribe แชร์มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ part หน้าจะเป็นยังไงคอมเมนต์เดาอนาคตกันหน่อยเจอกันครับ
ตายหมดสี่คนครับ
บ๊ายบาย <chuckles>
บ๊ายบาย